เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาละครับ เราจะมาเฉลยคำถามท้ายกิจกรรมที่ 2.1 หน้า 15 ข้อที่ 2 ของวิทย์ ม.2 เล่ม 1 กันนะครับ โดยจากข้อที่แล้วน้องก็จะได้เห็นแล้วว่า ในกรณีที่ตัวทำละลายและตัวละลายมีสถานะที่แตกต่างกัน ตัวทำละลายที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายนั้น ก็คือตัวทำละลายครับผม สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายนั้นก็คือตัวทำละลายครับ แล้วทีนี้น้องจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าตัวทำละลายกับตัวละลายมีสถานะเดียวกันล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะมาดูคำถามข้อที่ 2 นี้กันเลยครับว่าการระบุตัวทำละลายและตัวทำละลายในสารละลายทอง 18K น้ำส้มสายชูและอากาศมีเกณฑ์อย่างไร ก็ขอให้น้องๆเปิดหนังสือตามดูไปด้วยกันเลยนะครับ ในกิจกรรมหน้าที่ 15 กิจกรรมที่ 2.1 ครับผม เราก็จะมาดูกันว่าทอง 18K หรือทองชมพูนั้น มีตัวทำละลายคือทองคำซึ่งเป็นของแข็ง75%และตัวละลายก็คือทองแดงซึ่งเป็นของแข็งเหมือนกัน16%และเงินซึ่งเป็นของแข็งเหมือนกัน9%ในขณะเดียวกัน น้ำส้มสายชูก็มีตัวทำละลายเป็นน้ำซึ่งเป็นของเหลว และตัวละลายก็เป็นน้ำเช่นกัน ซึ่งก็คือกรดน้ำส้ม ซึ่งเป็นของเหลวอยู่5%อากาศก็มีตัวทำละลายเป็นไนโตรเจน ซึ่งเป็นแก๊ส78%และตัวละลายเองก็เป็นแก๊สชนิดอื่น ๆ ที่มีปริมาณที่ลดน้อยกันไป ทีนี้น้องๆก็ลองมาคิดกันดูนะครับว่า แล้วอะไรล่ะคือหลักเกณฑ์ในการจัดสิ่งสารเหล่านี้ให้อยู่ในตัวทำละลายและอยู่ในตัวละลาย เมื่อมันมีสถานะที่เหมือนกันทั้งหมด ก็ลองพอสแล้วก็ลองคิดดูสักนาที2นาทีนะครับ หลังจากที่น้องๆได้ลองคิดกันไปแล้ว เราก็จะมาดูกันนะครับว่าตัวละลายและตัวทำละลายนี้ ใช้หลักเกณฑ์อะไรในการจัด น้องๆก็จะเห็นได้ว่าในทอง 18K นั้นตัวทำละลายคือทองคำซึ่งมีปริมาณมากที่สุด ในสารที่มาละลายแล้วเกิดเป็นสารละลายทอง 18K น้องๆพอจะเก็ตอะไรแล้วใช่ไหมครับ หรือถ้ายังไม่เก็ตเราลองมาดูน้ำส้มสายชู ก็มีตัวทำละลายเป็นน้ำซึ่งมีปริมาณมากที่สุดคือ 95 95%ในขณะเดียวกันตัวละลายก็เป็นกรดน้ำส้ม ซึ่งมีปริมาณอยู่เพียง5%และอากาศก็เช่นเดียวกันมีไนโตรเจน ซึ่งเป็นตัวทำละลาย ซึ่งมีปริมาณมากที่สุดคือ78%และ แก๊สชนิดอื่นๆ ซึ่งมีปริมาณน้อยกว่าก็เป็นตัวละลาย เพราะฉะนั้น หลักเกณฑ์ในการจัดว่า สารไหนจะเป็นตัวทำละลาย และสารไหนจะเป็นตัวละลาย เมื่อมีสารที่มีคุณสมบัติเหมือนกัน เมื่อมีสารที่มีสถานะเหมือนกันก็คือ สถานะของสารครับผมก็คือปริมาณของสารครับผม เพราะน้องจะเห็นได้ว่าสารที่มีปริมาณมากที่สุดจะเป็นตัวทำละลาย และสารที่มีปริมาณน้อยกว่าก็จะเป็นตัวละลายต่อมาครับผม เพราะฉะนั้น เราก็จะตอบข้อนี้ได้ว่าการระบุตัวทำละลายและ ตัวละลายในสารละลายทอง 18K นั้น น้ำส้มสายชูและอากาศมีเกณฑ์อย่างไรก็คือ สารที่มีปริมาณมากที่สุด สารที่มีปริมาณมากที่สุดก็จะเป็น ตัวทำละลายครับผม และสารที่มีปริมาณน้อยลงมา ก็จะเป็นตัวถูกละลายครับผม นี่คือในกรณีที่ สารมีสถานะเดียวกันครับผม จากข้อนี้ก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าในกรณีที่ตัวสารทั้งหมดมีสถานะเดียวกัน สารที่มีปริมาณมากที่สุดจะเป็นตัวทำละลาย และสารที่มีปริมาณน้อยลงมาก็จะเป็นตัวถูกละลาย ดังที่จะได้เห็นในสารละลายทอง 18K ว่าทองคำซึ่งมีปริมาณมากที่สุดก็จะเป็นตัวทำละลาย น้ำส้มสายชู น้ำซึ่งมีปริมาณมากที่สุดก็จะเป็นตัวทำละลาย และอากาศไนโตรเจน ซึ่งมีปริมาณมากที่สุดก็จะเป็นตัวทำละลายครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง